สวัสดีครับ ผมประพจน์ ชื่นมณีนะครับจาก Material Automation Thailand นะครับ ใน EP นี้ผมก็จะมานำเสนอการใช้งานในส่วนของคำสั่ง ที่เอาไว้สำหรับตรวจสอบความสามารถของชิ้นงานนะครับ ก่อนที่จะนำชิ้นงานนะครับ ไปทำการสร้างเป็นแม่พิมพ์ฉีดพลาสติกนะครับ ก็จะมีคำสั่งเหล่านี้นะครับ เข้ามาทำการตรวจสอบ ก่อนว่าชิ้นงานที่เราจะนำไปสร้างเป็นแม่พิมพ์นะครับ สามารถนำไปสร้างเป็นแม่พิมพ์ได้เลยไหมนะครับ ก่อนที่เราจะนำชิ้นงานชิ้นนี้นะครับ ไปทำการออกแบบเป็นแม่พิมพ์ฉีดพลาสติกนะครับ เราต้องนำชิ้นงานนะครับ ไปทำการตรวจสอบความถูกต้องของชิ้นงานก่อนนะครับ ว่าชิ้นงานชิ้นนี้นะครับ สามารถนำไปสร้างเป็นแม่พิมพ์ได้เลยไหมนะครับ หรือว่าต้องทำการแก้ไขก่อนนะครับ ก่อนที่จะไปทำการสร้างเป็นแม่พิมพ์ ซึ่งคำสั่งที่ใช้นะครับ ก็จะอยู่ในโหมดของ PartValidation นะครับคำสั่งแรกนะครับก็คือ Mold design validation นะครับ ซึ่งคำสั่งนี้นะครับ เป็นคำสั่งที่ใช้ตรวจสอบในส่วนของ Mold Part Quality นะครับ ตรวจสอบถึงคุณภาพของ part ชิ้นงานนะครับ ตรวจสอบในส่วนของ Undercut แล้วก็ในส่วนของ draft angle ของชิ้นงานนะครับ เมื่อในส่วนของตัวคำสั่งนะครับ ได้ทำการวิเคราะห์เสร็จนะครับ เราก็จะเห็นหัวข้อที่อยู่ซ้ายมือของเรานะครับ ก็คือหัวข้อที่ชื่อว่า Undercut ในส่วนของ Undercut นะครับ เมื่อเราต้องการหาในส่วนของตำแหน่งที่เกิด Undercut นะครับ เราสามารถเอาเมาส์ไปจิ้ม แล้วก็เลือกเป็น Focus View นะครับ ในส่วนของตัวคำสั่งนะครับ ก็จะทำการค้นหาตำแหน่งในส่วนของ Undercut ให้เราแบบอัตโนมัตินะครับ ทีนี้มาดูในส่วนของ Draft Angle บ้างนะครับ ในส่วนของ Draft Angle เนี่ยนะครับ ในตัวอย่างนี้ผมจะสนใจในบริเวณที่ Face Angle ที่เป็น0องศานะครับสำหรับชิ้นงานนะครับ เมื่อเราเอาเมาส์ไปเลือกในส่วนของ Face Angle ที่เป็น0องศานะครับ สังเกตสัญลักษณ์ตัว I นะครับ ก็จะโชว์ขึ้นในบริเวณผิวนะครับที่เกิดเป็น0องศาขึ้นนะครับ อย่างเช่นในรูของบอสนี้นะครับ ก็มีผิวที่เป็น0องศานะครับ ด้านข้างของลิฟต์นะครับ ข้อดีก็คือเขาสามารถ ค้นหาได้อย่างรวดเร็วแล้วก็มีความแม่นยำนะครับ ซึ่งจะเข้ามาช่วยลดเวลาในการทำงานให้กับเราได้เป็นอย่างดีเลยนะครับสำหรับเครื่องมือในกลุ่ม PartValidation นะครับ เครื่องมือต่อไปก็คือเครื่องมือที่ชื่อว่า Check wall thickness นะครับ Check wall thickness นะครับ เป็นเครื่องมือที่เอาไว้สำหรับตรวจสอบในส่วนของ ความหนาโดยรวมของชิ้นงานของเรานะครับ ซึ่งเมื่อเราทำการกดในส่วนของ calculate นะครับ ในส่วนของตัวคำสั่งก็จะทำการคำนวณหาครับความหนาทั้งหมดที่เกิดขึ้นบนชิ้นงานนะครับ ซึ่งความหนาที่มากสุดที่เกิดขึ้นบนชิ้นงานนะครับ ในส่วนของตัวคำสั่งก็จะแสดงเป็น บริเวณสีแดงที่เกิดขึ้นบนชิ้นงานนะครับ ถ้าเราอยากดูในส่วนของความหนาในแต่ละจุดนะครับ เราก็สามารถดูในส่วนของสีที่เกิดขึ้นบนแท็บด้านขวามือของเราได้นะครับ ในส่วนของตัวคำสั่งนี้นะครับ สามารถกำหนดในส่วนของ ความหนาตามช่วงที่เราสนใจได้นะครับ อย่างเช่นผมสนใจช่วงความหนาที่ 3-7 มิลลิเมตรนะครับ ในส่วนของตัวคำสั่งนะครับ เขาก็จะทำการค้นหาในส่วนของความหนาที่อยู่ในช่วง 3-7 นะครับ สังเกตว่าจะเกิดขึ้นที่บริเวณของบอสของชิ้นงานนะครับ เราสามารถค้นหาในส่วนของตำแหน่งของความหนาในแต่ละช่วงได้นะครับ โดยเอาเมาส์ไปเลือกที่ area ต่างๆ ที่เราสนใจที่จะดูนะครับ ข้อดีของคำสั่งนี้คือแสดงความหนาทั้งหมดของชิ้นงานในเวลาที่รวดเร็ว และแสดงบริเวณที่มีความหนาที่มากที่สุด เพื่อให้เราได้พิจารณาและทำการแก้ไขก่อนนำชิ้นงานนี้ไปทำการออกแบบเป็นแม่พิมพ์ฉีดพลาสติกครับ คำสั่งอีก คำสั่งหนึ่งนะครับที่อยู่บน กลุ่มคำสั่ง PartValidation นะครับ ก็คือคำสั่ง Flow Analysis นะครับ คำสั่งนี้นะครับ เราจะต้องทำการเลือกในส่วนของ ตัว Product หรือ Part ชิ้นงานของเราก่อนนะครับ จากนั้นทำการกำหนดในส่วนของ ตำแหน่งเกจนะครับ เมื่อทำการกำหนดในส่วนของตำแหน่งเกจแล้วนะครับ เราจะทำการเลือกในส่วนของ เม็ดพลาสติกที่เราจะใช้ฉีดนะครับ จากนั้นทำการกำหนดในส่วนของพารามิเตอร์ต่างๆนะครับ แล้วทำการ Analysis นะครับ รอจนกว่าโปรแกรมจะรันถึง 100% นะครับ จากนั้นนะครับเมื่อรันถึง 100% แล้วนะครับ เราก็จะทำการดูผลวิเคราะห์นะครับจาก Flow Analysis Result นะครับ ในส่วนของ Flow Analysis Result นะครับ ก็จะแสดงตำแหน่งการเกิด Air Trap ขึ้นบนชิ้นงานนะครับ แล้วก็ตำแหน่ง การเกิด Weld Line นะครับที่เกิดขึ้นบนชิ้นงานนะครับ เราสามารถ ลาก สเกลตรงนี้ได้นะครับ เพื่อดูเปอร์เซ็นต์การไหลหรือตำแหน่งการไหลของน้ำพลาสติกนะครับ ที่เกิดขึ้นในโพรงแบบนะครับ หรือจะดูในส่วนของ แบบแอนิเมชันก็ได้นะครับ และยังสามารถบอกถึงเวลาที่ใช้ในการฉีด ชิ้นงานชิ้นนี้ได้ด้วยนะครับ ข้อดีของเครื่องมือนี้นะครับ จะเข้ามาช่วยเราวิเคราะห์เช่นตำแหน่งการเกิด air trap นะครับ แล้วก็ตำแหน่งการเกิด weld line ที่เกิดขึ้นบนชิ้นงานนะครับ ซึ่งจะเข้ามาทำการวิเคราะห์ปัญหานะครับ ที่เกิดขึ้นก่อนการนำชิ้นงานชิ้นนี้ไปทำการออกแบบเป็นแม่พิมพ์นะครับคำสั่งต่อไปนะครับก็อยู่ในกลุ่มของคำสั่ง PartValidation นะครับ ก็คือคำสั่งที่ชื่อว่า CoreRegion นะครับ ซึ่งคำสั่ง CoreRegion นะครับ เป็นคำสั่งที่เข้ามาตรวจสอบชิ้นงานของเรานะครับ ก่อนที่จะนำชิ้นงานของเราไปทำการออกแบบเป็นแม่พิมพ์ฉีดพลาสติกนะครับ ตรวจสอบอะไรบ้างนะครับ ก็คือตรวจสอบในส่วนของ draft angle นะครับ ที่เกิดขึ้นบนชิ้นงานนะครับ โดยคำสั่งนี้ก็จะแยกในส่วนของ draft angle ออกเป็นสีนะครับ ที่แตกต่างกันนะครับที่อยู่บนชิ้นงานนะครับ ซึ่ง draft angle นะครับที่เป็น0องศาเนี่ยเมื่อเราทำการเลือกในส่วนของผิวชิ้นงานที่เป็น0องศานะครับ ในส่วนของตัวคำสั่งเขาก็จะทำการ preview ให้เราว่ามีตำแหน่งไหนบ้างที่เป็น0องศา หน้าที่ของเราก็คือทำการแก้ไขในส่วนของผิวที่เป็น0องศานะครับ ก็จะมีอยู่ที่ตำแหน่งของบอสนะครับทั้ง 6 ตัวนะครับ แล้วก็ตรง rib นะครับ ทีนี้ในส่วนของคำสั่ง CoreRegion เนี่ยนะครับ บอกอะไรกับเราได้อีก ในส่วนของข้อ Undercut เนี่ยนะครับ เมื่อเราเอาเมาส์มาเลือกในส่วนของ Undercut area นะครับ ในส่วนของตัวคำสั่งเนี่ยเขาก็จะสามารถบอกตำแหน่งของ Undercut ที่เกิดขึ้นบนชิ้นงานให้กับเราได้นะครับ มาที่แท็บ region นะครับ แท็บ region เนี่ยจะเป็นการแสดงตำแหน่งของ CavityRegion และ CoreRegion นะครับ ในส่วนของตำแหน่ง CavityRegion เนี่ยก็จะให้เราเห็นเป็นสีส้มนะครับ ส่วนตำแหน่งของ CoreRegion เนี่ยในส่วนของคำสั่งก็แสดงเป็นสีน้ำเงินให้เราเห็นนะครับ ทีนี้สมมุติว่าเมื่อเราต้องการตรวจสอบความถูกต้องของ CavityRegion และ CoreRegion นะครับ เราต้องเช็คที่สีนะครับว่าในส่วนของฝั่ง cavity เนี่ยนะครับมีตำแหน่งไหนบ้างที่ไม่ใช่สีส้มนะครับ เราก็ทำการจัดการให้เขาเป็นสีส้มนะครับ ฝั่ง core มีตำแหน่งไหนบ้างนะครับ ที่ไม่เป็นสีน้ำเงินนะครับเราก็จัดการให้เขาเป็นสีน้ำเงิน อย่างเช่น ผมต้องการเอาผิวพวกนี้นะครับไปอยู่ด้าน cavity นะครับ ผมก็ทำการเลือกนะครับ แล้วก็ทำการ assign ให้ผิวพวกนี้ไปอยู่ในฝั่ง cavity นะครับ ในส่วนของผิวที่เลือกนะครับ ก็จะไปอยู่ในฝั่งของ cavity นะครับ ในส่วนของข้อดีของคำสั่งนี้นะครับ ก็คือเขาสามารถตรวจสอบหรือเช็คตำแหน่งในส่วนของ face angle ที่ไม่ถูกต้องนะครับ หรือ face angle ที่เราคิดว่าจะต้องทำการแก้ไขนะครับ เราสามารถ ใช้คำสั่งนี้เช็คได้นะครับ แล้วก็ สามารถระบุผิวที่เป็นผิวด้าน core นะครับ และผิวด้าน cavity ให้กับเรานะครับ เพื่อ ทำการเตรียมในส่วนของชิ้นงานนี้ เพื่อจะ นำไปทำการออกแบบในกระบวนการต่อไปนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ผมหวังว่า คลิปวิดีโอนี้นะครับ คงมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับท่านที่เข้ามารับชม และผมขอฝากติดตาม คลิปวิดีโอต่อๆไปด้วยนะครับ ว่าจะมีอะไรมา ให้รับชมกันอีกนะครับ ขอบคุณครับ